สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมเหรียญ เกจิอาจารย์ดังอีกองค์หนึ่งครับ ของพระจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้คือเหรียญหลวงปู่ฟื้นวัดโพเผือกครับ อันนี้จะเป็นรุ่นกฐินฮะ กฐิน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ นี่นะผู้ชมครับนี่ เนื้อทองแดงผิวไฟ ข้างหลังจะเป็น ยันพรมสีหน้านะครับ วัดโพเผือก ทองแดงผิวไฟเนื้อนวะ เนื้อเงิน นี่ครับนี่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 ดูคล้ายๆเนื้อเนื้อนวะโลหะจังเลยใช่ไหมครับเนี่ยสวย แล้วก็เข้มขลังเอ็กอุเลยครับเนี่ย หลวงปู่ฟื้นวัดโพเผือก นี่ครับเนี่ยขอบข้างตัด ตามแบบเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลยครับเนี่ย นิยมตัวตัด แล้วก็ต่อโค้ดด้วยนะครับ ต่อโค้ดด้วย นี่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมใกล้ๆครับนี่นี่นี่โอ้โหสวยครับ และมีความเข้มเข้มขลังเอกอุมาก นี่นะฮะนี่ ช่างเขาเก็บรายละเอียดหลวงหลวงหลวง หลวงพ่อดีจังเลยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นเป็น รอยย่นรอยย่นเลยครับเนี่ยนะครับเนี่ยศีรษะท่านก็เห็นเป็น เส้นลายผมเลยนะครับเนี่ย หน้าผากเป็นเส้น เป็นเส้นเลยครับ ตานี่เป็นเม็ดเลยครับเนี่ยสองข้างนะฮะ เนี่ยแก้ม คาง สำคัญนะครับนี่มีโค้ดตอกเลยนะครับการการปลอมแปลง นี่ครับวัดโพเผือก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเป็น แหล่งที่เป็นจังหวัดที่มีเกจิอาจารย์โด่งดังมากมายหลายองค์นะครับ อันนี้หลวงปู่ฟื้นวัดโพเผือกนี่ก็เป็นพระอาจารย์ผมอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ผมเคยไปกราบไหว้ท่านเมื่อตอนปีสักสองพันห้าร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม ไปทีท่านก็ให้ลูกอม เทียนเนื้อเทียนชัยนะครับลูกอมเนื้อเทียนคาถาพัน มาละมาหลายลูกเลยครับ ไปทีก็ให้มาเป็นกำเป็นกำนะครับ นี่ฮะผมสีหน้าครับ หลังยันผมสีหน้า เป็นเหรียญดีเหรียญดัง ที่น่าสะสมน่าบูชาครับ หลวงปู่ฟื้นวัดโพเผือก